ฟังมันท้อใจ
ไงการิน
สวัสดี
สวัสดี
บาเรียแตกแล้วน่ะยุ
ฉันรู้แล้วน่ะแต่ยังไม่รู้คนทำอ่ะ บ้านหับหรือเปล่า
ไม่บ้านเรา
เดี๋ยวฉันไปเติมเลือดก่อนนะ
อะไรนะ
บ้านเรา
<laughs> คุยกันยาวอะ
ทำทำไม อีเวนี่
มีคนบอกว่าบ้านเราเป็นคนทำคิดว่าไงรอดูเลย
คนไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ใช่
เดี๋ยวเราต้องคุยกันหน่อย
อะไรนะ
แค่ขึ้นต้นว่าบ้านเราก็ไม่น่าใจนี่แล้วล่ะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวยาวบอกให้
เป็นไรกัน
เดือดแล้วเหรอ
เออ
จะเรียกรวมเลยรอหัวหน้าห้องเขาไอเนี่ยหัวหน้าห้องอยู่หรือเปล่า
ฉันบอกศาสตราจารย์เรียบร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยวศาสตราจารย์เขาก็เรียกประชุมเอง ฉันคิดว่านั่นจะเป็นเวลาที่ดีนะที่เราจะได้มานั่งคุยกันแบบตรงๆ
จะเรียกรวมที่บ้านดีกว่า รอเช้า
ไปเลยไหมเอายังเหรอ
ศาสตราจารย์ยังไม่เรียกรวมเลยหรือเปล่า
ฉันไม่อยากให้ถึงหูศาสตราจารย์
ฉันคิดว่าศาสตราจารย์น่าจะรู้แล้วล่ะ
ไม่ฉันอยากคุยกันในบ้าน
เฮ้ย
จริงๆฉันไม่ควรที่จะต้องมาอยู่ในห้องนี้เลยด้วยซ้ำ
ทำไมฉันต้องมาอยู่ในห้องแบบนี้ด้วยเนี่ย ทั้งที่มีบ้านแท้
ห้องบำบัดเนี่ยนะ
เอ้านายมาแล้วเหรอ
ถึงยังไงก็แล้วแต่ถ้ามีพวก
ๆวันนี้ฉันอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะดอนนี่
แบบนั้น
ฉันก็คิดเหมือนนายนั่นแหละพายุ
ฉันมองว่าอยู่ห้องบำบัดก็คงดีกว่าอยู่บ้าน
อืม
อย่างน้อยก็ไม่ปวดหัว
เอาน่านายใจเย็น
เล่นเย็นไม่ลงจริงๆฮะ ฉันเย็นไม่ลงน่ะลาบัส
เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นอะ
ๆฉัน พยายาม เย็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เมื่อวานคิดว่าคุยรู้เรื่องแล้วนะ
ใช่
มันเกิดอะไรขึ้นอะ
ฉันพยายามที่จะเย็นตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่า
ฉันได้ยินว่าบาเรียบ้านแตกเพราะบ้านเรา
นั่นแหละ ฉันก็เลย
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ฮะ
พอแล้ว
อืม
ฉันไม่อยากพูดอะไรกับ
ตอน
เดินเข้ามาได้ยินไหมกะ
แรกที่ฉันได้ยิน
คนที่พูดไปแล้ว
บาเรียแตกเพราะบ้านเราเหรอ
ไม่มีประโยชน์อีกแล้ว
อืม
ตอนแรกที่ฉันได้ยินมาจากลาบรัสแล้วก็
ใช่แล้วล่ะ ด้วยฝีมือบ้านเราเองเนี่ยล่ะ
แล้วทำไม ทำกันอย่างนั้นอะ
เดี๋ยวก็ได้รู้น่ะ
ฉันก็ไม่รู้
เดี๋ยวรอดูฉันอยากรู้เหมือนกันว่าคือใคร
ฉันก็ยังไม่รู้ว่าคือใคร ฉันรู้แค่ มันแตก
พีคในพีคเลยฉันคิดว่าจะเป็นฮัฟเฟิลพัฟแท้
นั่นน่ะสิ
เอาน่า อย่างน้อย นี่ก็อาจจะเป็นบทเรียน
แต่อย่างน้อยเขา
ให้กับคนในบ้าน
คนแบบนั้นนับว่าเป็นบทเรียนด้วยเหรอ
ควรก็
อืม
ฉันก็เห็นว่าศาสตราจารย์ก็
คิดแบบนั้นจริงเหรอ
ทำโทษเขาตั้งหลายครั้งหลายคราไม่ใช่หรือไง
ฉันพยายามคิดในแง่ดีน่ะ ฉันยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครเธอรู้เหรอ
เธอรู้เลยเหรอว่าเป็นใคร
ใจเย็นๆนะ
ฉันพอผ่านหูผ่าน
ขอบคุณครับ
รู้แล้วก็พูดเลย
ตามาบ้าง
ศาสตราจารย์
ก็ได้เลยนะ
ฉันไม่รู้ก็เมื่อกี้เดินเข้ามาได้ยินว่ามีคนทำอ่ะก็จะหาตัวอยู่เหมือนกันน่ะ
ฉันรู้แค่ว่ามีคนทำ
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นฉันเพราะว่า ไล่เวทในนั้นแต่ก็ไม่ใช่น่าใช่ฉันคนเดียวที่จะไล่เวทครั้งเดียวแล้วมันแตกเลยนะ
เธอร่ายเวทในบ้านเหรอ
แล้วหลังจากเขาประกาศคือใครอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิ
หึ
เพราะหลังจากเขาประกาศฉันก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว
ก็ต้องถามศาสตราจารย์ด้วยแหละว่าบาเรียมันแตะได้ยังไงนะ
ถูก
เรื่องนี้ต้องถามศาสตราจารย์ด้วย
ค่อยไปถามศาสตราจารย์ละกันเรื่องนี้
ฉันว่าศาสตราจารย์น่าจะตรวจไม้ได้
คิดว่าคุยรู้เรื่องแล้วนะเมื่อวาน แต่ทำไมยังมีเหตุการณ์แบบนี้อีก
อารมณ์เธอนี่มันยับยั้งไม่อยู่จริงๆใช่ไหม
ฮะ
อารมณ์ของเธอ
ฉันไล่แค่ครั้งเดียวนี่มันทำแตกได้เลยเหรอนายคิดดีๆนะ
ก็รอฟัง
คิดดีๆว่าเธอร่ายเวทแค่ครั้งเดียวเหรอ ฉันเห็นว่าเธอร่ายเวทในบ้านตั้งหลายครั้งนะ
มีคนอื่นไล่ไหมล่ะแล้วเธอเห็นไหมล่ะ
แล้วไล่เพราะอะไรอ่ะ
ก็ไม่ใช่พวกฉันแล้วค่ะ
ฉันถามหน่อยเธอไล่เพราะอะไร
ถ้าเขามาว่าฉันมาริโมะแล้วเธอก็ถีบฉันลงฉันก็ไล่ของฉันฉันไม่รู้ว่ามันจะแตกเลยในครั้งเดียวนะ
เพื่อ
มันยับยั้งชั่งใจตัวเองไม่ได้เลยหรือไงอะ
เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ควรที่จะแบบไล่คาถาจากคนอื่นก็ได้นะแบบว่าใช้วาจาหรือไม่ก็ใช้อะไรก็ได้นะ
ส่วนรวมอ่ะเข้าใจคำว่าส่วนรวมหรือเปล่า
และอย่างนะไล่คนอื่นฉันไม่เคยว่าเลยนะแต่นี้เพื่อนด้วยกันเองเธอยังไล่เวทใส่ด้วยกันเลยอะ
ทีละคนน่ะ
ฉันก็ไล่
เธอโกรธอะไรเขาขนาด
ไล่เล่นแล้วไม่ได้เหรอ
ฮะ
ฉันอยากแค่
เวทมันใช่เวทมนต์มันใช่สิ่งที่ต้องร่ายเล่นๆหรือยังไง
เออเวทมันไม่ได้
แล้วเธอเห็นว่ามีคนไล่เล่นไหมล่ะ
ไล่เล่น
แล้วฉันก็บอกทุกคนทุกครั้งนะ
ฉันก็ไม่เห็นนะ
เมื่อวาน
เวลามีคนรัก
ก็คุยกันคิดว่ารู้เรื่องแล้ว แต่ทำไมมันยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก เมื่อวานก็จับกลุ่มคุยกันแล้วนี่ แต่ทำไมมันยังมีเรื่องแบบนี้อีกอ่ะ
นั่นแหละ ฉันก็เลยไม่อยากพูดแล้ว
จริงๆฉันไม่ควรที่จะมาพูดเรื่องแบบนี้ซะด้วยซ้ำนะ น่าจะมีหัวคิดกันอ่ะ เป็นสลิธีรินแท้ๆแต่กลับไม่มีสมอง
แต่รู้ได้ไงว่าฉันไม่มีสมองล่ะ
ดูจากการกระทำเนี่ย
จากการกระทำเหรอคือจะบอกว่าฉันผิดคนเดียวงั้นเหรอ
ใครเป็นคนไล่ล่ะ ถ้าไม่ใช่เธอ
อ่ะก็ฉันไล่จริงแต่ว่าแล้วคนอื่นเขาไม่ไล่บ้างเหรอเธอคิดดูดีๆสิ
อืม คนอื่น
ตรงนั้นมันมีแค่เธอไม่ใช่เรื่องไง
ใครอ่ะ
แล้วใคร
ที่บอก
อ่ะก็ใช่ตรงนั้นก็มีแค่ฉันจริงแต่มันก็สะสมไหมล่ะในการไล่เวทน่ะ
ไล่ก็ พูดออกมาสิ
ใจเย็นก่อนได้ไหม
แล้วมันใช่สิ่งที่ควรทำหรือเปล่าฉันถาม
คือเธอจะบอกว่าเธอจะเอาเรื่องราวเก่าๆมาพูดถูกไหมล่ะว่ามีคนอื่นเคยไล่ที่บ้านถูกไหม
เอ๊ะ
ก็ใช่ก็มีคนอื่นคนเคยไล่ที่บ้านถูก
แล้วนี่มันแตกเพราะใคร
แต่เพราะฉันไงมันก็รวมกันไงคือจะผิดที่ฉันคนเดียวหรือไง
ใจเย็น ก็อยู่
มันก็ต้องมีที่เธอแหละเพราะว่า
ซิลิทรีนใจเย็นๆหน่อยได้ไหมพวกนายกำลังทำฉันขายหน้านะ
นักเรียนไม่ทะเลาะกันนะคะ
นายอย่าทะเลาะกันต่อหน้าบ้านอื่น
มีอะไรจะขายหน้าไปมากกว่านี้ล่ะ
เขาไม่สามารถยับยั้งความรู้สึก
นะคะนักเรียนยังมีบ้านอื่นอยู่นะ
พอแล้ว พายุฉันขอร้อง
เราไม่ได้อยู่ที่นี่บ้านเดียวนะ
เห็นแก่ฉันก็ได้พายุ
งั้นก็เดี๋ยวรอไปคุยกันที่บ้านแล้วกัน
ก็ถูก
ตอนนี้มีหน้าห้องโถง กับ บ้านนายที่บาเรียแตกแล้วนะตอนนี้
เล่าใหม่ได้ไหมได้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับวันนี้ทุกคนจำได้ไหมตอนที่เราแบบว่าเล่นเป็นหมออยู่วาซิตี้ใช่ไหมครับผมแล้วคราวนี้เหมือนดอนนี่เขาบอกว่าให้ดูในประกาศ barrier บ้าน barrier เมืองแฟนตาติกคราวนี้ก็ไปดูครับผมก็ไปดู กลับกลายเป็นว่าบ้านซิทูลีนโดน barrier แตกนะครับ3 วัน ซึ่งตอนนั้นนะผมคิดแล้วว่าน่าจะเป็นบ้านฮัฟเฟิลพัฟซึ่งคนนี้มี story อยู่มาไล่ตอนนั้นก็เลยคิดว่าแบบว่าโอเคมี story ไว้เล่นแล้วแต่กลับกลายเป็นว่ามารู้ที่หลัง ว่าบ้านเราเป็นคนทำคือคนที่ทำคือคนที่อารมณ์ร้อนคนที่ขี้เล่น คนที่แบบว่าจะพูดไงดีอะคือมาริโมเองเขาเป็นคนที่มี energy นะแต่เล่นอะไรที่แบบว่าเล่นจนเกินเลยไปหน่อยอะเล่นจนบ้าคลั่งอะ แค่คำชื่อว่ามารุโมะอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเพื่อนกลุ่มเพื่อนเขาเรียกด้วยซ้ำไม่เคยเรียกยูริตั้งแต่แรกอย่างงี้พวกเราก็เรียกว่ามารุโมะมารุโมะกัน ตอนแรกผมเรียกมารุโมะเขาวิ่งมาต่อยผมโอเคนะผมชิวๆเพราะผมคิดว่าเขาสามารถเล่นกับผมได้ผมก็เล่นกับเขาได้ แต่หลังมาเริ่มจากหมัดไปเป็นไล่เวท อย่างเงี้ยทั้งที่บ้านเราก็มี barrier อยู่อย่าลืมนะครับเมืองนี้มันไม่ได้ commu จนเกินไปนะมันก็มีบางครั้งที่มันเล่นต้องเล่นตาม lore เมืองอ่ะ ก็นั่นแหละฮะ ผมก็เลยว่าจะดัดนิสัยเขาหน่อยถ้าเขายังเล่นเกินเลยแบบนี้ผมก็จะไม่เล่นกับกลุ่มเขาครับก็แบ่งกันเป็นครึ่งซีกไปเลยเราเล่นแค่เฉพาะของเราเราจะได้ซีเรียสแค่เฉพาะของเราปัญหาที่เขาก่อให้เขาเคลียร์เอง
นี่เมื่อกี้ฉันทำฉันกั้นไม่อยู่เลยนะฉันจะบอกให้
ฉันรู้ฉันก็เหมือนกันอ่ะ ถ้าเขาคิดว่าเขาเจ๋งหรืออะไรเขาให้เขาเคลียร์กันเฉพาะกลุ่มของเขาเองอ่ะเราไม่เข้าไปยุ่ง เราจะบอกอะไรให้นะปัญหาที่เขาก่อมีอีกเยอะ
ถ้าสถานการณ์น่าจะปลอดภัยแล้วแล้วก็ ระยะเวลาก็ตามที่กฤษฎีกากำหนดไว้แล้วก็ไปทำกิจกรรมได้เลย
ไปคุยที่บ้าน หัวหน้าห้องก็อยู่นี่เมื่อกี้เนี่ย
จะทำไงดีล่ะแบบเนี้ย
จะดัดนิสัยเขาหน่อย
ก็ต้องรุนแรงหน่อยนะ
นี่ฉันไม่สนหรอกนะว่าใครจะเป็นยังไงแต่เรื่องนี้ฉันไม่ยอม
ใครมันจะไปยอมเหรอ
ฉันเข้าใจนะ
ฉันเห็นด้วย
เขาทำฉันขายหน้า
เขาอ่อนนะ
ทีละคน
แต่ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ไล่กันไปตั้งเยอะไม่ใช่แค่ ยูริคนเดียว
จริงๆก็ไม่ใช่แค่ยูริหรอก
หลังบ้าน
แต่
นี่เห็นรั้วหลังบ้านไหม
อือฮึ
นอกรั้วมันมีเขตที่ให้ลองได้อยู่เธอเห็นไหม
อือฮึ
แล้วเวลาฉันจะไปลองหรืออะไรเวทอะไรเงี้ยนะฉันก็ไปลองหลังรั้วเพราะมันนอกบาเรียบ้าน
ใช่แต่ว่าหมายถึงว่าก่อนหน้านี้ตัวเชอเองก็เผลอกดไล่เหมือนกันแบบ มือมันลั่นอ่ะ แล้วแต่ว่าก็คือเชอก็งงว่าอ่ะทำไมมันไม่แตกหรืออะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกเชอยังเข้าใจว่าอ๋อคือคนในบ้านไล่อ่ะมันไม่แตกใช่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย เชอคิดว่ายูริก็อาจจะเข้าใจว่างั้นหรือเปล่า
ถ้าให้ฉันคิด
เชอไม่อยากให้ทะเลาะ
ฉันคิดว่า
มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรอยู่ดีอะการไล่เวทใส่กัน
ดันไร่เวทตอนที่ศาสตราจารย์ หรือเปล่า
แต่ว่าเมื่อกี้ไม่ดีเลยเชอไม่อยากให้ทะเลาะกันต่อหน้าบ้านอื่น
กับคนนั้นนี่หลายรอบแล้วนะ ตอนแรกที่ฉันเรียกว่ามาดูเพราะว่าเห็นเพื่อนเขาเรียกแต่กลับกลายเป็นว่าเขาก็มาต่อยฉันโอเคฉันก็ไม่คิดอะไร
ตอนแรกฉันนึกว่าเขานั่นคือชื่อเขาจริงๆฉันพูดจริงๆ
ไม่โอเคก็บอกว่าไม่โอเคแต่ใช้กำลังมันไม่ควร แล้วก็เรื่องความท้าทายฉันอยากจะดัดนิสัยเขาหน่อย
เธอไม่ได้บอกว่าโอเคเรื่องที่เขาตีกัน
ฉันจะบอกให้เลย
ฉันเข้าใจ
ก่อนหน้านี้มันยิงกันหลายรอบแล้วทำไม
กลุ่มว่าเขาน่าจะแบบว่ายุยงปลุกปั่นหรือเปล่า
เอาง่ายๆนะ ฉันพูดได้เลยว่า ก่อนหน้านี้เขาก็กระทำผิดแบบนี้หลายรอบ ศาสตราจารย์เขาก็ทำโทษเธอไปหลายรอบนะ ดูจากสถานการณ์ณตอนนั้นที่เพื่อนๆถามว่าเธออีกแล้วเหรออะไรประมาณนี้นะ
เชอไม่ได้บอกว่าเขาถูก เลยยังไม่ได้พูดว่าเขาถูกเลยเชอแค่บอกว่าที่ผ่านมาน่ะทำไมถึงไม่ประกาศว่ามันแตกโอ้
มันก็เลย
ถึงยังไงก็แล้วแต่การกระทำแบบนี้ฉันก็รับไม่ได้อยู่ดี
แต่
ตั้งแต่เขาไปท้าทาย
ฉันก็อยากจะขอ ให้ทุกคน
แต่เขาก็ดูไม่เกรงกลัวจริงๆ
ในทุกๆครั้งที่มีการร่ายใน
ศาสตร์มืดไล่เวทใส่เพื่อนๆแล้วสลบกันขนาดนั้น เขาดูท้าทายยิ่งกว่านั้นอีกเขาไม่เป็นห่วงเพื่อนเลย
ใจเลย
<laughs> ไอคนนวานนี่หว่าไอ้เหี้ยสงบปากสงบคำเลยเว้ย
เข้าใจเธอหรอกนะในสิ่งที่เธอพูด แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้มันจะมากเกินไปสำหรับฉันสักหน่อย
ไอ้เมื่อกี้มัน ไอ้เหี้ยคนเดิมเลยนี่พับเมื่อกี้
ที่
เมื่อวานมันปากดีอ่ะ
ผมขอฟังอีกทีได้ไหมครับ ขอสรุป
ได้
ได้ไหม
คือเรื่องมันเกิดขึ้นจากคนที่ชื่อว่าวันนี้ฉันบังเอิญไปคุยกับสองคนสกายกับอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะผู้หญิง ตัวต้นเรื่องเลย
ยูริ
ไม่ใช่ยูริคือคนที่เป็นคนไล่เวท
ยูริคือ
ชานมหรือเปล่า
เหมือนเขาเรียกมาริโมะเรียกยูริว่ามาริโมะเนี่ยแล้วเหมือนมาริโมะเองไม่พอใจ ก็เลยปล่อยหมัดตรงไปก่อนหลังจากปล่อยหมัดตรงรู้สึกคุยกันไม่โอเคก็เลยกลับกลายเป็นว่าไล่เวท ในบ้านของเราศาสตราจารย์ไม่เห็นพอดีบาเรียเลยแตก
อืม
อ๋อ
ซึ่งมันเป็นปัญหาแบบนี้หลายรอบแล้วอ่ะ
จริงๆแล้วฉันว่าไม่ได้เป็นที่แค่ศาสตราจารย์มาเห็นหรอก ฉันว่าน่าจะเป็นที่ พวกเธอหรือพวก สักคนหนึ่งนี่แหละสักกลุ่ม ฉันพูดเป็นกลุ่มแล้วกันนะ เขา ร่ายเวทเล่นจนบาเรียทนการรบกวนไม่ไหว
อืม
มันก็เลยแตก
อย่างที่ระบาดพูดเลย
นั่นทำให้มัน
เขาพยายามดึงเข้า roleplay
นั่นมันทำให้บ้านซิลิทิรีนขายหน้า ฉันไม่ยอม
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็มีปฏิกิริยาในการท้าทายศาสตร์มืดอ่ะ พอท้าทายปุ๊บกลับกลายว่าเพื่อน ก็โดนลูกหลงไปด้วยเป็นกลุ่มเลย หน้าห้องสมุด
อือฮึผมจำได้อยู่
ซึ่งตอนนี้กลับกลายเป็นว่า เขาเป็นคนที่แรงมากๆแรงในที่นี้ก็คือทั้งคำพูด
ทีละคนน่ะ ขอร้อง
พวกนายใจเย็นๆลงหน่อย
แล้วก็การกระทำอีก แค่กำลังพูดอยู่ฉันไม่ได้ยินนะ
ฉันให้นายก่อนเลยพายุ
ใช่ฉันก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน
อ่ะฮอก
ฮอกนายพูดดังเลย
เข้ามาในวง
ก็ ฉันถึงได้บอกไงว่าตอนนี้มันทำให้เพื่อนเนี่ย ต้องหนีหัวซุกหัวซุนเพื่อไปอยู่ที่ห้องบำบัด ซึ่งมันก็แคบมาก ซึ่งฉันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับที่แบบนั้น
ก็
ถามว่าแคบไหมมันก็ไม่ได้แคบหรอก แต่เอาเป็นว่าพวกฉันขายหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้กันแล้วกัน
มีบ้านแต่อยู่ไม่ได้ ก็ไม่รู้จะมี
มันไม่ควรที่เกิดขึ้นเรื่องขึ้นแบบนี้ เรื่องแบบนี้ขึ้นมา
ถ้าการกระทำของเขาสร้างปัญหาแบบนี้ฉันขอไม่ไปเข้าร่วมด้วยนะ เข้าร่วมในที่นี้คือไม่อยากไปเดินใกล้หรือมีปัญหาอะไรที่เขาก่อฉันจะไม่เข้าไปยุ่งด้วย
อืม
ตอนแรกฉันก็อยากจะช่วยอยู่หรอกนะ เพราะว่าพวกฉันก็โดนมาเหมือนกัน แต่ดูจากการกระทำของเขาแล้ว ฉันมองว่า งั้นก็ให้เขาจัดการในสิ่งที่เขานั้นก่อขึ้นมาเองก็แล้วกัน
เดี๋ยวฉันมานะฉันว่าฉันต้องตีตั๋ว สักครู่
ได้ระบาด ปัญหาของฉันกับบ้านฮัฟเฟิลพัฟสองคนนั้นเดี๋ยวฉันเคลียร์เอง ส่วนเรื่องของเขาฉันไม่รู้ว่าเขาไปบาดหมางอะไรกับใคร ฉันไม่สน
ใช่
เพราะขนาดที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในบ้านเนี่ย เขายืนกอดอกคุยเขายังไม่รู้สึกประสีประสาเลยว่าเขาผิดเลย คำขอโทษไม่มี
น่าสิ
ยังดีแต่โทษคนโน้นคนนี้ ว่าก็ทำเหมือนกันไม่เห็นมีใครว่า
ทำไมให้พูดไม่พูดให้มันดังๆไปเลยล่ะ ให้เจ้าตัวเขานั้นได้รู้สึกรู้สาสักหน่อย
เดี๋ยวจะมีอะไรจะพูดไหม
ดูนางก็พร้อมจะคุยอยู่แล้วนี่
ยูริ
ว่ายังไงเหรอ นะ
กับปัญหาที่มันเกิดขึ้น
ปัญหาฉันที่เกิดขึ้นก็ฉันก็ยอมรับว่าเป็นเพราะฉันเองที่ฉันไป ตีใครนะชาปะ ใช่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละก็ฉันก็ไปตีชาแค่ครั้งเดียว แต่วันอื่นฉันก็ยอมรับฉันก็ตีจริงแต่ก็ไม่น่าใช่ฉันคนเดียวหรอกนะที่มันทำร่วมกันทำให้บาเรียแตก
มันก็พูดมาสิว่าใคร
ฉันเอาตรงๆนะการกระทำของเธอหลายครั้งแล้วอะฉันมองไม่โอเคเลย
ไม่ที่เธอพาดพิงอ่ะฉันอยากรู้ว่าใครบ้าง ลองพูดมาสิว่ามีใครบ้าง
ฉันก็ไม่ได้อยู่บ้านตลอดเวลา all time ขนาดนั้นอ่ะ
แล้วเธอกล้าพูดได้ยังไงว่ามีหลายคน
ก็มีฉันก็รู้สิว่าต้องมีฉันถ้าฉันตีแค่นิดเดียวแล้วมันจะแตกฉันก็ งงอยู่อ่ะ
ถึงยังไงก็แล้วแต่นะ ฉันมองว่าการกระทำของเธอมันก็ไม่เหมาะสมอยู่แล้ว
เหตุผลมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอถึงต้องไล่เวทใส่เพื่อนอ่ะ
ใช่
ตั้งแต่วันนั้นแล้วเรียกผิดว่ามาริโมะเธอถึงขั้นไม่พอใจวิ่งต่อยคนอื่นอย่างนี้เลยเหรอ
ฉันไม่ชอบนะเธอชอบเหรอ ก็เรียกจุดด้อยของเธอบ้างล่ะ
พูดดีๆได้หรือเปล่า
อะไรนะ
พูดดีๆเป็นไหม ซึ่งก่อนหน้านี้เพื่อนเธอก็เรียกเธอว่าแบบนั้นนะซึ่งตอนนี้คนในบ้านคิดว่าเธอเป็นมาริโมะกันหมดแล้วอ่ะ
บางคนเขา
ฉันก็เคย
ชื่อเธอนะ
เธอไม่ไปดูในนิตยสารแล้วว่าฉันชื่ออะไรนะ
เอาง่ายๆนะฉันก็อยู่ในเหตุการณ์ หลังจากที่พายุนั้นพูดชื่อว่าชื่อนั้นของเธอ เธอก็อารมณ์เดือดดาล
ฉันไม่ชอบนี่
ปล่อยหมัดออกไปโดยที่ไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันก่อน นั่นคือสิ่งที่ สมควรที่จะทำแล้วหรือเปล่า
ถ้ามีคนมาล้อจุดด้อยเธอเธอจะทำยังไงล่ะถ้าเธอหัวร้อนมากๆถ้ามันเป็น ฉันก็เคยบอกไปแล้วกับทุกคนว่าฉันชื่อยูริตอนแนะนำตัวพวกเธอก็น่าจะอยู่นะ
ฉันมาช้านะฉันไม่อยู่ฉันเลยไม่รู้ว่าเธอชื่อ
ไม่คือเธอพูดไม่ได้เหรอ
นั่นสิ
บางคนเขาก็จำไม่ได้หรอกนะ
มันเริ่มต้นเพียงแค่การพูดคุยกันเท่านั้นแต่เมื่อเราก็เป็นเพื่อนในบ้านเดียวกันทำไมเราเลือกที่จะกระทำในสิ่งที่ไม่ควรทำร้ายร่างกายคนอื่น โดยที่ไม่ได้พูดคุยกันก่อน
ตอนศาสตร์มืดตรงสะพาน เขาก็มาเตือนดีๆให้กลับแต่เธอยังไปดันไปพูดท้าทายเขาอีก ผลเป็นไงอ่ะเพื่อนหลายคนต้องโดนลูกหลงว่าเธอ
มันก็
เป็นฉันนะ
เขาก็จะโจมตีอยู่แล้วนี่ไม่ใช่หรอ
แล้วเธอจะไปท้าทายเพื่ออะไร
ใช่ถ้าเธอไม่ท้าทายเขาก็ไม่โจมตีพวกเราหรอก
ศาสตราจารย์เขาก็พูดอยู่นะ หลายคนเขาก็หวาดกลัว เธอไม่รู้สึกบ้างเลยหรือไง
เธอนี่ไม่ยอมรับผิดจริงๆในสิ่งที่เธอทำเลยจริงๆนะ
ฉันก็รู้ว่าฉันทำอะไรลงไป
แล้ววันนั้นศาสตราจารย์เขาถามทำไมเธอถึงไม่บอกไปว่าเธอเป็นคนทำ
ฉันไม่กล้าเข้าไปเลยค่ะ
ฮะ พอศาสตราจารย์คนนั้นเขาเตือนมาว่าอย่าเอานิสัยที่บ้านมาใช้อย่างเงี้ย เธอกลับกลายเป็นว่าเธอไม่พอใจศาสตราจารย์ทั้งๆที่เธอเป็นคนทำแท้
แต่ถ้าเรื่องที่ฉันท้าทายอันนั้นฉันก็ต้องขอโทษแต่เรื่องนี้ที่บาเรียแตกฉันไม่เห็นด้วยว่าการทำของฉันคนเดียวจะทำให้บาเรียแตกขนาดนั้น
ๆ
มันไม่เกี่ยวหรอกว่าใครจะทำกี่คนนะ มันมองกันที่ว่ามันสมควรที่จะทำหรือว่าไม่สมควรที่จะทำมากกว่า
แล้วเรื่องมันเกิดไปแล้วให้ฉันย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้เหรอ
เธอคิดไม่ได้หรอทั้งๆที่เธอก็บอกแล้วนี่ว่าอย่าไปไล่เวทใส่บ้านคนอื่นเพราะบาเรียมันจะแตกแต่เธอกลับกลายเป็นว่าไล่เวทในบ้านของเราเนี่ย
เธอคิดว่าฉันทำคนเดียวหรือไง
นั่น คือเธอจะบอกว่าที่ผ่านมาทุกคนไล่เวททับถมทับถมไปเรื่อยๆจนเธอไล่เวทครั้งสุดท้ายแล้วมันแตกถูกไหม
เอาละเอาละใจเย็นๆ
ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำนี่หลายคนไม่ใช่หลายคนบางคนก็ทำบางคนก็ไล่เวท นี่
แล้วคนนั้นคือใคร
การที่ฉันไล่เวทครั้งสุดท้ายครั้งเดียวมันจะแตกได้เลยเหรอ
ฉันถามว่าใคร
ฉันจะรู้ไหมล่ะว่าใครฉันไม่ได้อยู่บ้านฉันก็พูดไปแล้วว่าฉันไม่ได้อยู่บ้านตลอดเวลาฉันจะรู้ไหมล่ะ
แล้วเธอจะมาพูดแบบนี้สุ่มสี่สุ่มห้าใส่ร้ายเพื่อนคนอื่นได้ยังไงในเมื่อเธอไม่มีหลักฐาน
เพื่อนเรายังไม่มายังมาไม่ครบเลยฉันจะรู้ได้ไงว่าเป็นใครบ้างล่ะเขาก็ต้องยอมรับหรือเปล่าว่าเขาทำจริงหรือเปล่าหรือว่าใครทำกันแน่ว่าเขาเคยไล่บาเลียเอ้ยไล่เวทมนต์ใส่บ้านเรา
ได้ครับผมขอเลยได้ไหมครับ ในบ้านอ่ะ ห้ามถือไม้เลย ไม้กายสิทธิ์ของพวกคุณอ่ะ ถ้าอยากลองเวทอ่ะผมขอข้างนอกเลยได้ไหมครับ แปลงผักอย่างเงี้ย คุณอยากทำอะไรทำเลย
ได้ยินเลย
จะถือไม้กายสิทธิ์ในบ้านทำไมอันนี้ฉันก็ไม่เข้าใจ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งฉันได้ยินมาจากบ้าน
คือมันเป็นบ้านของเราอยู่แล้วอะครับ
ได้ยินฉันหรือเปล่า
ใช่เขาบอกไงว่าห้ามไล่ในบ้าน
ฉันได้มาจากบ้านฮัฟเฟิลพัฟ ว่าเธอไปไล่เวทตรงแปลงผักอะไล่ใส่คนอื่นแล้วศาสตราจารย์เซเวอร์เข้าไปเตือนอะ แล้วเธอ
ไล่เวทตรง
ปากเสียงกับศาสตราจารย์เซเวอร์อีก
ไล่เวทตรงแปลงผักฉันไม่ได้ไล่เล่นตรงแปลงผักฉันลงมาที่มันเป็นลานแล้วฉันก็ไล่ตัวนั้นกับเพื่อนฉันที่อยู่บ้านเซที่ดินก็คือคริสติน่าฉันไม่ได้ไล่โดยคนอื่นด้วยซ้ำ
แต่ก็ไล่ด้วยกันเอง
ไม่โดยคนอื่น
ศาสตราจารย์มาเตือนเธอก็บอกศาสตราจารย์ว่า
เธอออกมานี่เขามีอันนี้อยู่
เธอก็บอกศาสตราจารย์ว่าอะไร บอกให้เพื่อนได้ยิน
อะไรนะ
เธอ
ก็พูดหลายอย่าง
อาจารย์ว่าอะไร
ก็พูดหลายอย่างฉันก็พูดว่าฉันแค่ซ้อมกับคริสติน่าทำไมหรอ
ซ้อม ทั้งที่ไม่ควรเถียงศาสตราจารย์นะ
ฉันก็ได้โทษตามที่ศาสตราจารย์ให้มานะฉันก็ทำต่อเมื่อตรงนั้นนะ
โทษคือสิ่งที่เธอต้องได้
ถูก
แต่สิ่งที่เธอไม่ควรทำคือเถียงศาสตราจารย์ แล้วก็ไม่ควรไล่เวท
แล้วมันหลายครั้งแล้วด้วยนะฉันว่าไอ้เรื่อง แบบว่าพูดจากับศาสตราจารย์
แป๊บนึงนะ
เธอต้องโดนแบบว่าทำโทษถึงขนาดไหนถึงเธอจะจำ
ที่ฉันไล่ที่ฉันไล่ก็เพราะว่าฉันโดน ไม่ชอบคำพูดนั้นนะ
อีกแล้วเหรอ
เธอจะย้อนมากลับมาเรื่องเดิมอีกเหรอเนี่ยมันจะจบไหมล่ะวันเนี้ย
ปัญหาเกิดต่างบ้านฉันจะไม่ว่าเลย แต่นี่แค่กับเพื่อนเธอยังไล่เวทใส่เลย
ถ้ามาเริ่มด้วยวาจาขอให้จบด้วยวาจาได้ไหมครับได้ไหม
เธออย่าลืมนะที่นี่คือสลิธีรินแบบว่าทุกคนทำอะไรอ่ะมันต้องรับผิดชอบทั้งหมดนะ
ใช่อะ
เธอไม่ห่วงใยแบบเพื่อนๆเลยเหรอ
ส่วนรวมอ่ะคำว่าส่วนรวม
มันมีผลกระทบต่อคนอื่นอ่ะ
เกียรติและศักดิ์ศรีเนี่ย
เอาละเอาละทุกคนใจเย็นๆ
ที่ขอพูดคำ
ยูริ
ขอนิยามคำว่าบ้านสลิธีรินของเธอได้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
คำว่าเลือดบริสุทธิ์ ว่าควรที่จะทำตัวยังไง หรือกิริยามารยาทอ่ะควรที่จะต้องประพรึงที่จะทำยังไงฉันอยากรู้เรื่องนี้มากเลย
เธออยากอยู่ตามเส้นเรื่องหรือว่าอยากอยู่ตามที่เราอยู่กันจริงๆล่ะ ก็จะเล่นได้ทั้งเส้นเรื่อง
คืออะไร
เส้นเรื่องธีมของ ประเทศนี้นะ
เธอ
ผมนึกว่านิทาน เรื่องนิทานหรือเปล่า
ก็ใช่ เส้นเรื่องก็คือเส้นเรื่องของซิลิธีรินคือพวกเขาไม่ได้อยู่รวมกันแบบนี้หรือว่าอบอุ่นกันแบบนี้ เล่นตามเส้นเรื่องของอันนั้นน่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าสลิธีรินก็จะไม่รักกันนะฉันจะบอกให้
สลิธีรินรัก
สลิธีรินคือรักกันนะฉันจะบอกให้เธอไป
ฉันไม่แน่ใจว่าเธอไปรู้จักสลิธีรินของที่ไหน แต่สลิธีรินที่นี่ เป็นคนที่ห่วงใยเพื่อนในระดับหนึ่ง อย่างน้อยก็ไม่ร่ายเวทใส่กัน ฉัน อยากจะถามเธอหลายครั้งแล้วว่า ตอนเวลาที่เธอไม่พอใจเธอร่ายเวทใส่ทุกคนเลยหรือเปล่า
ลาบาสกวาสุ
ก็ไม่นะเมื่อวานฉันโดนไล่เวทในนี้ตายพวกนายก็เห็นเนี่ย นั่นฉันน่ะ
ฉันก็เข้าใจแต่ว่าตอนที่เขาร่ายเวทฉันก็เตือน
ก็นั่นแหละ
ฉันเตือนทุกครั้ง แต่ทำไมถึงไม่มีใครฟัง หรือว่าพวกเธอชอบกับการที่บ้านต้องอับอาย แบบนี้ ยังไงล่ะ
ไม่หรอ อับอายหรอที่บ้านเรเวนคอแตกฉันก็ไม่เห็นพวกเขาจะมา อะไรแบบนี้กันนี่
แสดงว่าเธอก็ยังไม่เข้าใจในความเป็นสลิธีรินมากพอใช่ไหม
เธอเดินเข้าไปในบ้านของเรเวนคอ
ฉันจะพูดยังไงกับเธอดีเนี่ย
ก็เพื่อนฉันอยู่เรเวนคอน่ะ
ไปอยู่กับเพื่อนไหมล่ะ
ฉันอยู่สลิธีรินฉันไปอยู่กับเพื่อนได้ยังไงล่ะ
ถ้าอย่างนั้นเธอ อาจจะทำให้บ้านสลิธีรินต้องแปดเปื้อน
ฉันคนเดียวเหรอ
อาจจะไม่ใช่แค่เธอคนเดียวไม่รู้สิแต่ว่าอย่างน้อยตอนที่ทำให้บ้าน บาเรียแตกตอนนี้คนนั้นคือเธอนะ
ฉันเหรอ
คนที่ร่ายเวทอาจจะไม่ใช่แค่เธอคนเดียว
ฉันไม่พูดต่อแล้วนะใครจะพูดอะไรก็พูด เริ่มน่าเบื่อ
ร่าย
พูดไปก็ไม่เข้าใจหรอก
มันรบกวนต่อบาเรียบ้าน
ก็ใช่ก็ถูก
พอร่ายเวทเยอะขึ้น มันก็ทำให้บาเรียบ้านถูกรบกวนเยอะเยอะ
คนแบบนี้พูดไปก็ไม่เข้าใจ
จนทนไม่ไหว แล้วมันก็แตก เธอคือคนสุดท้ายที่ทำมันแตก เธอก็ควรที่จะรับผิดชอบ
อะไรล่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเธอไม่รู้สึกว่า เธอทำอะไรผิด ฉันก็คงไม่จำเป็นที่จะต้องพูดคุยอะไรกับเธออีก
ฉันก็รู้ว่าฉันทำอะไรผิด
หวังว่าคุณจะโชคดีนะคุณยูริ
คุณก็ไม่พูดต่อฉันก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับพวกคุณแล้วนะ
เธอยังไม่
คุณยังพูดไม่พูดต่อฉันไม่รู้อะไรฉันก็รู้ว่าฉันทำผิด
เธอยังไปเปรียบเทียบกับบ้านอื่นอยู่เลย
ฉันรู้แล้ว
ฉันยกตัวอย่างให้ดูไงว่าถ้าพวกเราอบอุ่นอยากอบอุ่นกันจริงพวกเราต้องมานั่งทะเลาะกันแบบนี้เหรอ
ฮะ
อ่ะมัน
พวกฉันพยายามเตือนเธออยู่นะ
เธอทำผิด
ใช่ฉันรู้ว่าพวกเธอเตือนเธออยู่
แบบนี้มันดีนะแต่การกระทำของเธอไม่ดี
ฉันรู้
ใช่ก็แค่นั้นแหละ
ฉันทำไปแล้วให้ฉันทำยังไงได้ล่ะ
ฉันเข้าใจ ฉันแค่มาเตือน
กูเลยเหนื่อยจริง
เขา กูไม่กลับแล้วนะ
ซึ่งกูว่าเขาจะกลับบ้านน่ะ จะทำไงดี
ไม่รู้เขาจะกลับบ้านก็เรื่องของเขา มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉัน
ฉันจะบอกเลยนะว่าจริงๆฉันไม่ได้สนหน้าใครทั้งนั้น ฉันจะพูดเลย
แต่ว่าฉัน
สนใจ
เตือนไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ฉันพยายามที่จะเตือนเขาดี
ๆแล้วก็โปรด
แต่เขาก็ยัง
อย่างหนึ่งเลยนะ
อะไร
ช่วยคิดถึงคนในบ้านด้วยเวลาทำอะไร
หากเขายังไม่คิดถึงคนในบ้านต่อไปคุณพายุ คุณจำเป็นที่จะต้อง ตัดเนื้อร้าย
อันนี้อยู่ที่หัวหน้าเห็นหัวหน้าเขาบอกแล้วฉันยังไงก็ได้ตามหัวหน้าเลย
ก็นั่นแหละเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องตักเตือนเขาอีก
ก็จริงเพราะเราบอกเขาไปแล้วเดี๋ยวสิ่งที่เขาทำมันก็สนองคืนเขาเอง
ฉันลืมของ ใช่ เดี๋ยวเขาก็รู้เองว่า
ฉันจะบอกให้ว่า
ความเป็นสลิธีรินมันเป็นอย่าง
ความเหนียวแน่นที่สุดแล้วฉันจะบอกให้
ผู้หญิงคนนั้นแหละแต่ฉันก็บอกไปแล้ว
ผู้หญิงคนไหน
ก็คนที่พูดนั่นแหละ
คุณยูริ
อยู่บ้านหรือเปล่า
เอ๊ะ
สวัสดี
ว่ายังไงนะ
อ๋อฉัน
เพื่อนของเธอที่หัวเขียวอยู่บ้านหรือเปล่านะ
อยู่ข้างใน
ฉันว่ารอเขาออกมาเถอะ
อ๋อถ้าเกิดเธออยากคุยกับเขาเธอก็รอคุยกับเขาเองแล้วกันฉันไม่อยากคุยกับเขาแล้ว
ฉันไม่เรื่องอะไรสนุกเลย
มีเรื่องจะต้องคุยเยอะนะฮะ
ดูทรงละ
มันจะสร้างเรื่องไว้เยอะเลยทีเดียว
พายุรบกวนเข้าไปตามเขาสักนิดหนึ่งได้ไหม
ได้เลย
3 ทุ่มแล้วนะ
จู่ๆเรื่องก็มาหาหน้าบ้านเลยฮะกูบอกเลยนะเดือดเดือดปุดปุดเลยเดือดปุดเลย อยู่ดีเหมือนแขกเธอจะมารอหน้าบ้านนะเธอควรที่จะไปเจอเขาหน่อยนะ
นะ
เหมือนแขกเธอจะมารอหน้าบ้านนะแต่ขอแนะนำว่าเธออย่าไปคนเดียว
แขกใครนะ
แขกเธอน่ะ เขาต้องการที่จะพบเธอแต่ว่าฉันไม่ให้เขามาในบ้านเพราะเขาอยู่คนละบ้าน
ก็ถูกฉันไม่เคยให้ใครเข้าบ้านอยู่แล้ว
เธอลองไปคุยดูหน่อยนะ <laughs> กูบอกเลยนะกูไม่ช่วยแน่สิ่งที่เธอก่อแล้วประเด็นคือมันโหมกระหน่ำเธอในชุดหยุดเดียว บอกเลยว่ามันจะตายแน่นอน
ไก่ทอดฉันว่าเธอ
เขากำลัง
เขาจะออกมาไหมพา
น้ำยาฟื้นฟูบ้านดิฉัน
ตรงนี้มันมีบาเรียใช่หรือเปล่า
ฉันอยาก จะดูจริงๆ
เหมือนจะมีบาเรีย
ตรงนี้มี
เดี๋ยวฉันขอแค่วงปกติพอนะตรงนี้
เดี๋ยวนะทำไมต้องถามถึงบาเรียด้วย
ไม่ต้องตะโกน
พูดปกติ
ฉันอยากรู้ไว้ก่อนนะ เธออยากจะลองของกับฉันเหรอ
อย่าเพิ่ง ไล่
อยากรู้ใช่ไหม
อย่าเพิ่งไล่
ได้
เฮ้ยโอ้เชี่ย